แต่ธรรมะตัวเดียวก็เอาอยู่แล้ว
ไม่เน้นไม่ <laughs> ใส่ธรรมะทำท่าอะไร
ทำอะไร ทำอะไรเนี่ย
โอเคทุกคนครับวันนี้เราจะมารวมทีม One Punch Man กันนะครับก็อย่างที่เห็นรูปโปรไฟล์เลยนะครับผมก็มีไซตามะแล้วก็มีจีนอสแล้วก็ทัตซึมากินะครับใน One Punch Man เนี่ยมันก็จะมีสามตัวนี้เท่านั้นนะครับที่เข้ามาใน ROV ผมก็เลยเอาอีกสองคนมาสร้างความบันเทิงด้วยครับจะเป็นเรื่องบีดเทพมรณะนะครับก็จะมีจ่าท่อมนะครับเล่นเป็นลูบูแล้วก็สกายนะครับผมจำชื่อมันไม่ได้ตัวเนี้ยไม่รู้ตัวอะไรก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะมันแค่ไหนก็จีนอสกับไซตามะนะครับได้น้องสองคนนี้ให้ยืม ไอ ดี มาเดี๋ยวขึ้นก่อนบองก็ได้ยืม ไอ ดี มาก็ขอบคุณด้วยนะครับเวลาผมมีอะไรหรือว่าอยากยืมอะไรเนี่ยผมจะโพสต์หน้าเพจ Yataliban เท่านั้นนะครับทักแค่เพจมานะอย่าทักไปที่อื่นเดี๋ยวจะโดนเกรียน ตึงว่ะตึงว่ะเข้ามากันห้าเราจะไหวปะวะเอาครับเราซูเปอร์ฮีโร่สองเรื่องในอนิเมะนะครับมาอยู่ใน
ฮะ
ROV แล้วครับมาอีกสามวิหนึ่ง สอง สามอย่าบอกนะเรียงกันหมดเลย One Punch Man สามตัวติดเอ้ยโดนขั้น <laughs> เรียบร้อย
เราก็หา
ชิบหายแล้วฝั่งตรงข้ามแม่งอย่างตึงเลยตัวโคตรตึงกูบอกเลย
เนี่ยถือว่าเป็นโชคดี
ฟอร์เรน
โอเคฮะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะไหวกันหรือเปล่าเพราะว่าตำแหน่งของทีมเราเนี่ยหลักๆเลยขาดตัวสำคัญอย่าง carry ไปนะครับตัวยิงฟรี ไม่มีนะครับ
แต่ธรรมะตัวเดียวก็เอาอยู่แล้ว
ไม่เน้นไม่ <laughs> ใส่ธรรมะทำท่าอะไร
ทำอะไร ทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยววะ เออโอ้เฮ้ย มึงจะพุ่งเหลาเหรอ
อันตูด
เออ
ผมนึกผมนึกว่ามันแบบเป็นแบบแลนอะ
อนาถจัดเลยพี่ ท่าอะไรวะเนี่ย
จับแล้วลูกพี่ไซตามะ
เอาไม่ถ่ายปกเหรอ
ไม่ถ่ายเลย
เออถ่ายปอกถ่ายปอกถ่ายปอก
ไม่ถ่ายเหรอ
ไซตามะท่าต่อย
โอ้โห
เฮ้ย save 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 ตัวเองด้วยมันตึง
เรียบร้อย ปาตามะปาตามะกูไปเลย
แต่แต่โอ้ย
เอ็มทำท่านั้นใส่มันดิทำท่าใส่มันดิ
เอ้ย
ทำท่าแห่ใส่มันดิ
เฮ้ยโดนยิงได้
เฮ้ย
ไอเอ็มเดี๋ยวตายไอเอ็ม
ไม่กลัวหรอก
เฮ้ยจีนอสแล้วดีๆ
โอ้ย กูยังไม่โดนเพื่อน แต่เดี๋ยวน่าจะโดนลากแล้วแหละโดนทรง
ระวังระวังระวัง save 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 เอ็มกับพี่สลับตำแหน่งไปแล้วกันอยู่กลางอยู่บนอยู่กลางอยู่บน
เอาโอเคพี่ได้ได้ได้
แทนกันได้อยู่สองตัวนี้
โอ้โหหลบ
โอ้ยโอ้ยมันจะเอาร้อยได้เลย
นี่ โอ้ยกระสุนอีก อะไรนี่
โดนไป
ขอเก็บหน่อยขอเก็บหน่อย
โดนไป เอาละครับผมวันพันแมนจะรอดหรือเปล่าไอ้ชนะไอ้เก๊กมาแล้ว
มัน มันจะ
มาแล้ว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 
อ้ากูจะโดนดึงโอ้ยวูบวูเสียวเสียวเสียว
เพื่อนมาเพื่อนมา
ไอ้ไอ้นะ
โอ้
โอ้แต่นู่นไปแล้ว
สุดท้ายก็ไม่รอด
ใช้มังกรได้เป็นประโยชน์สกายมังกรคือสแต็ก
ไหน เอาวะเอาวะเอาวะ
โอ้ยเชี่ยมันเยอะเกิน
เอาวะ ใส่ตามะเราวะ พี่โลนซ่า เอาแล้ว
โลน โลน
แฮ่
โอ้ยเอ้าโอ้ยหลบไม่พ้นสกิลสองหลบไม่พ้น
อุ้ย
มาแล้ว
เอ้ยอิจิโกะ
ระเบิด
อันติ
เอาว่าเอ้ย
อันติไม่มีว่าอันติอันติไม่ไม่มีเว้ย
ระเบิดปืนจากกรยา
เอ้ยสวยอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตราโอ้โหดูเด็แต่ละคน เท่สุดเท่ทุกคนยกเว้นยกเว้นไซตามะ เออะจะคานอย่างเดียวทีแรกกับผมนึกว่ามันจะเดินสี่ขาพี่รู้อะ เอ็ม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 ฟอร์เรนฟอร์เรนเอ็มเอ็มเอ็มทีมเราโดน
เออดี
ครับพี่กำลังไป
ปะ
ตายกูตาย
ดักตรงนี้ดักตรงนี้ดักตรงนี้ดักนี้
ไอ้เฮ้ยแป๊บนึง
โอ้ยเฮ้ย
แต่ผมเสียใจ
เอ็มเอ็มเอาไอไอนี้ให้ได้
ผมเศร้า
ไม่เห็นไง
สวยพยายามดูตำแหน่งทีมด้วยนะครับว่าเราต้องไปช่วยใครนะครับนั้นเล่นบนบ่อยมากเลยว่ะไปด้วยดีกว่า
เฮ้ย
เล่นบนจะแตกเลยนี่
ไม่ไหวเลยนะกูมันตอนกู
ตายมีพระเอกอยู่พี่หมัดเดียว
ผมจะโดนลึงหรือเปล่า ไม่โดน
อุ้ยนั่นไงจะโดนยิง
ผมจะโดนซูมหรือเปล่า
เฮ้ยซูมอยู่นะพี่
โดนไป โดนไปโดนไป
นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนเขาเฮ้ย
บิดบิดมาเฮ้ย
เฮ้ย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 คุกเข่าโชว์ไปดิอือโดนลากมาเลยไอ้เหี้ย
โดน
เฮ้ยปาตามะ
มันคือแผนมันคือแผน
ลงมาแล้ว
อ้า ถอยไม้ได้
ระเบิดปืนจากกล
พี่ไซตามะวาร์ปแล้วจังหวะนี้เขากำลังวาร์ปครับคุกเข่าทรมาน
หมอบหมอบหมอบ
หมอบ
หมอบอยู่ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
หมอบเอ็มหมอบแอ
<laughs>
มีหมีไหม
ดัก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 
เออ
โอ้โ
โดนใจ
สวยสวย
ห
หมัดเดียวไงจ่าหมัดเดียวหมัดเดียว
สวยไปไปไปไซตามะไปได้แล้วได้แล้วบีดไม่มีความสามารถ
คุกเข่า
ตีกันมาตั้งนาน
เอา
เดี๋ยวลงโดนน่าจะยกได้
เอาเอ็ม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 จัดดิจัดดิใส่ดิใส่เลย
เอาเอาเจ็บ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 เอาดิเอ้ยมันดึงมาตายมันดึงมาตาย
เอาเลยเอาเลยเอาลูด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 
กู
ปาด
โอ้ยโอ้ยทำ
เชี่ยกูตายก่อนได้
เราตายกันเองได้เลยพี่
ดันยาวเลยครับจ่าดันยาวเลย
เอาตายคู่ไปดิเอา
เราตายกันเอง
เรียบร้อยครับผมผมได้มาหนึ่งคิววันนี้ผมจะสิ้นชีพครับเรียนบนจะต้องแตกพ่ายอย่างแน่นอน
แกงใส่ตามะ
แอบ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 
วิ่งไปหมอบเลยพี่
แอบแอบแอบ
แอบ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 หมอบหมอบเดี๋ยวไม่เห็นไม่เห็นเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยกมันนะเดี๋ยวพี่ยกมันนะ
โอเคพี่
สามสองหนึ่งยก
มึงมัวแต่ยกเนี่ยไอ้เหี้ย
ตาย
ไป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 เพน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 ตายในสองวิงง
เด็กเกียน
ชนะแม่งก็โดนไอ้พวกนั้นยำอย่างเดียว
เฮ้ย
กลับบ้านเร็ว
หมอปลาแอบคานอยู่ไม่เห็น
โอ้ยแอบแอบอยู่
ปล่อยปล่อยปล่อยอนาคตอู้ดู
โอ้ยเล่นมา
เดี๋ยวมันต้องมันต้องไปบนมันต้องไปบนช่วยเพื่อนมันล้านเปอร์เซ็นต์
ใช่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 นี่ไงดิ
โอ้ยเชี่ยโอ้โหยกสวยเกิน เฮ้ยยก
โอ้ยเฮียมังกรเวน
ลูดเอ็มลูด ลูด
โอ้กูโดนมังกรขาดอ่ะเพื่อน
ล่างล่างลงต่อล่างเลยเอ้ยล่างตายแล้วจ่าจัดตายแล้วไม่ต้องไปบนไปบนไปบนไป
เออเหมือนกัน
บนบน
ตกใจ ใส่แม่งเลยนะหกวิอันติพี่มา
ได้พี่
ฟาดแล้วฟาดแล้วสาม
เฮ้ย
เตรียมพร้อม
เข้าเลยเข้าเลย
สอง
ไปเลยเพื่อน
เข้าเลยเข้าเลย
หนึ่งไปเอ็ม
ไปเลยไปเลย
นี่ไงถ่ายสองดีเนาะงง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 
เอาโกโกโกเอ
งงงง
อตือตือเรียกพลังมาแล้ว
นี่ไงโอ้
จาก
ชัดดาวน์
ชนลุง
พึ่งกลับบ้าน
ตาย
เจริญบอล
กระสุนจริงจัง ตีป้อมตีป้อม
โอ้
ตีป้อมเอาป้อม
เดินบนเดินบนเดินบน
ไป
ไป
ลงบน
บนไปบนไปบนไปบนลุยวนด้วย
บนเยอะบนบนเยอะ
เซิงฟลอเรนติโน
วิ่งอย่างไวเลยเสร็จ
ล้อมล้อมล้อม
เอ้ย
โอ้ยเฮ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 ้ย
อ้าวระเบิดปืนจากกร
สวยสวยสวย ตีป้อมตีป้อมตีป้อมเสร็จเดี๋ยวเต็ม
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นพี่
พี่เห็นพี่เห็น
วิ่ง
กูเห็นตาย
อืม
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยระเบิดปืนอ้า
ชนะถอย
ปึ๊บกระโดดหลบ <laughs> โรบติ
ที่มันโดดเข้าด้วย
มาแล้วเขา
กลับไปซะ
ว่ะประเด็น
สวนว่าเขาสวนว่า
ดื้อไปแล้ว
สกาย
นี่ไงเทียมเทียมโดนดึงอะดิ
อุ้ยอุ้ยได้ว่ะได้ว่ะ
นี่เขาสวนเขาสวน
ได้ว่ะ
เออโดนกูไปดิสกายเทียมนะ
การเตรียม
เดี๋ยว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 ชุบสกายแป๊บนึงนะจงลุกขึ้นมา
เตรียมตายใช่ไหม
ชุบหน่อยชุบชุบชุบ
เอ็มชุบหน่อย เออเอาสองล้มล้มสองเลยหายแล้ว
ตัวเฮียนี่
ชนะชนะตรงนี้ตรงนี้เอ็มแบบนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ็มลูด
เอาดิ
เออลูดไป
อื
มา
ม
เอลสูยังไม่เอลสูยังไม่
รอดึงใคร เปิดเลยเปิดเลยนะเปิดเลย
ไปแล้วครับจังหวะนี้
เอาเข้าภาคเขาภาค
แตก สวย
ฝันดีครับน้อง
โอ้โหเอลสูไม่ทีเดียวตาย
เฮ้ยเอลซูซ้ายมือลุยดิเอ็ม เอ็มจัด
ฝันดีครับน้อง
ฝันดีครับน้องฝันดีครับ
ต่อย โอ้ยแม่ง skill สองไม่มา
ป่าโชคตายนะจ๊ะระวังโดนป้อมยิงตายนะจ๊ะดูทรงแล้วน่าจะป้อมยิงอะ
ฝันดีครับ จ่าไม่ต้องห่วงอยู่กับผมไม่มีตาย จ้าอา
หนูเลย
<laughs>
เพราะผมจะตาย
ว่าผมจะตาย
ไม่ต้องออก
แทน
ผมไม่รู้
ปล่อยแล้วโอ้โห
ชนะโดดชนะโดดใส่เอลซูนี่นะ
โดดใส่ไปแล้วเพื่อน
โอ้ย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 
เหี้ยนี่ กูติดอยู่คนเดียวเพื่อนโอ้ยกลางดงดงสมุยดง
ไอ้เหี้ย
ไซตามะยังไงเออไซตามะ
สมุย
นี่ไง
ช่วยทีช่วยทีช่วยที
น้องสเต็ปที่มันเยอะ
อือ
โอ้โห
ระหว่างที่นี่ไงอ่ะ
หือ
เอ็มถอยเอ็มเอ็มเอ็มถอย
เน็ตอ่ะ
เอาเกมค้าง
เฮ้ยเอ็มเอ็มเยอะ
เน็ตเน็ตเน็ตเมื่อกี้เน็ตหลุดครับเมื่อกี้เน็ตหลุดครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถอย้
โอ
ชนะชนะ
ได้ปะ
ผมตอบไม่อยู่ผมตอบมัน
ชนะ full tank ไปเลย
เนี่ยกูฟูจะไม่รู้ฟูไงแต่เอลสูแม่งแรงจริง
ไม่งั้นมึงยืนไม่ได้ ไม่เอลซูถ้ามีคนเก็บให้จบ
ไม่รู้
damage หลักเลย
โอ้ ไอ้เหี้ยแม่งแรงจริงไอ้เหี้ยนี่ขนาดถึกแล้วนะ
แพนด้าโลแพนด้าโล
เดี๋ยวพี่จัดทานให้น้องชนะ
อีกนิดนึงกูถอดรองเท้าแล้วนะไอ้เหี้ยอีกนิดนึงกูถอดรองเท้า
ขอขอขออย่าแค่คิดอย่าแค่คิด
เอาเลยเอาเลย
สู้ได้สู้ได้สู้ได้ห้ามแพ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 ้
เขาเข้าดาวกว่าพี่
ไอเซลซูนี่
ดาวจริงด้วย
อืม
ไม่ทันเหรอโทษโทษ
ไม่เป็นไรมันเปิดมันเปิด
ดูแล้วดูแล้วดูแล้ว
ulti ไปแล้ว
ถอยถอยได้ไหมกูหลอยบ้านเอง
กูว่าต้องเปิดแล้วแหละตรงนั้นอะไฟอะเพราะเลือดมันโลกันเกินทุกตัวเลย
ฟอเรนตายฟอเรนตาย
ชนะมาเสริมไหม
ดาโลดาโล
ไม่ต้องเสริมแล้วนาดันไปเลย
สวยจ้าสวย
เว็บบนเว็บบนเว็บบนได้นะ
เพื่อนไหว
ดันยาวเลยดันยาวเลย
มาบนเลยมาบนเลยมาบนเลย
เพื่อนไหวเพื่อนไหวเพื่อนไหวครับ
คลิปชนคลิปชน
เอ้ยเหลือตัวเดียวตัวบอสมัน ถอย
เยี่ยบอสมันโหด
บอสมันโหดเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวสตันให้เอาเอาเลนกลางก่อน
อือหือ
ดันยาวเลยนะดันยาวเลย
เอาแม่งให้หมด
ได้ได้
ระวังมาซูม
ระวังดาโดด
เออ
ลูดเอ็มสวย ตีป้อมบน
เอาเองผมเอาเองไอเอลสู
จ่าดันป้อมล่าง
สามทางในไฟเดียว
เอลสูผมเอาเองก็โถ
สวยสวย ต้องจบแล้วปะ
จบเถอะพี่
จบแล้ว
เดี๋ยวไปเต้นเราสัตมาเราไปเต้นเราใช้แรงงาน เราใช้แรงงาน ไอ้โอ้ยไอเอ็มเอ้ย
<laughs>
อืมอืมอืม
นี่จบแบบเท่ๆไซตามะคาน
<laughs>
ทุกคนดูท่าไซตามะดิ
แต่ว่าบอกกูโจ
นี่นี่ยืนมาต่อยด้วยดิ
<laughs> อาปั่นจัด
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนถ้าใครอยากให้ทำอะไรเกี่ยวกับคอนเทนต์ OnePunchMan ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับนี่ไซตามะ <laughs> อย่างจบเลย ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามช่อง TikTok น้องเอ็มแล้วก็ช่อง YouTube จ่าท่อมด้วยนะจ่าท่อมภาษาไทยเกมโอเวอร์ภาษาอังกฤษนะครับเข้าไปดูกันได้เข้าไปกด Subscribe ได้ส่วนชนะก็ทำเล่นๆนะทุกคนไม่ต้องฝากหรอกส่วนสกายก็ไม่ทำอะไรครับวันๆเล่นแต่วาลา
ครับผม
เฮ้ยก็เกินไป
เลน
อืม
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า